สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เราก็มาคุยเรื่องของเหรียญ meme นะครับที่กำลัง presale กันอยู่นั่นก็คือ The Memes Game นั่นเองก็คือเป็นเหรียญเจ้าตัวที่ว่าล้อเลียนแข่งขันโอลิมปิกกันอยู่นะครับก็รีบจับจองกันก่อนได้เลยเรามาทำความรู้จัก meme Game กันนั่นเองนะครับผมซึ่ง The Meme Game นี้จะเป็นเหรียญที่ล้อเลียนเกี่ยวกับเรื่องของโอลิมปิกนะครับผมที่กำลังมีกันอยู่ณตอนนี้เลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าเป็นการที่ตัวเหรียญ meme เองเนี่ยทำการแข่งขันกันเองนะครับผมอ้าวเรามาเริ่มต้นกันก่อนนะครับผมว่า The Meme Game เนี่ยมันคืออะไรมันก็จะเป็น Gaming Meme Token ที่เป็น character ที่ดังที่สุดของในโลกคริปโตเลยทีเดียวนะครับผมก็คือตอนนี้มันก็ presale กันอยู่เนาะเอาละมาเหรียญเนี่ยจะใช้ชื่อว่า M Games นะครับผมโทเค็นอยู่ใน MetaMask นะครับผมหรือใน Base Wallet ก็ได้โดยที่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อเจ้าตัว M Games ตัวนี้นะครับผมเราก็จะได้โอกาสที่จะเลือกตัวละครที่สามารถเอาไปชนะเกมได้โดยมีโอกาสที่จะสุ่มนะครับผมบนบล็อกเชนนั่นเองแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะ stake ล่ะก็ทำได้เช่นกันนะครับผมก็คือซื้อ Presale เรียบร้อยปุ๊บแล้วเราสามารถเอาไป stake บน Smart Contract ได้เลย แล้วถามว่ามี support ไหมนะครับผมก็มี support ด้วยนะครับผมก็อยู่บน X Telegram นั่นเองเดี๋ยวเรามาดู Tokenomics กัน Tokenomics นะครับผมก็บ่งบอกเลยนะครับว่าเหรียญเนี่ยมันถูกมิ้นออกมาจำนวนเท่าไหร่ก็คือประมาณ สองพันสองหมื่นสี่ ล้านนะครับผมก็คือมันจะเป็น สองพันยี่สิบสี่นะก็คือเป็นปีโอลิมปิกปีนี้เลยนะครับผมก็คือสามารถเข้ามาซื้อได้แล้วเขาแบ่งทั้งหมดเป็น สามสิบแปด นะครับผม สามสิบแปด เนี่ยจะออกมา presale นั่นเองนะครับผมก็คือเวลานี้ก็คือสามารถซื้อได้เลยนะครับผมแล้วการ staking เนี่ยเราก็จะได้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้นะครับผม Project Fund ก็คือเขาแบ่งเป็น สิบเจ็ดจุดเจ็ด นั่นเองก็คือ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตรงนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่สำหรับในการที่ว่าอ่า reserve ไว้ทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับผมแล้วคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็จะเป็น เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็คือตรงนี้เป็นส่วนของอ่าทำการแจกรางวัล liquidity liquidity ก็คือเอาคงคลังไว้นะครับผมก็คือเป็นสีชมพู สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้แล้วก็ทำ marketing อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็จะทยอยปล่อยออกมาให้หมดเลยโอเคเรามาดู white paper ของเขากันนะครับผมว่าเขาจะเขียนอะไรกันในนี้บ้างนะผม The Memes Game นั่นเองก็ถ้าเรามาดู key feature ของเขานะครับผมเขาบอกว่าเขาล้อเลียนมาจากการแข่งขันของโอลิมปิกแล้วมี ห้า กีฬา meme ทำการ presale ตรงนี้เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ด้วยการผ่านการ presale ตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ token bonus เนี่ยก็คือเอาไว้ stake แล้วก็ได้เหรียญแล้วก็สามารถเข้ามาได้เรื่อยๆเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็โอกาสที่จะชนะด้วยยิ่งมีเหรียญเยอะนะครับผมก็จะยิ่งมีสิทธิ์ในการชนะในเกมนี้สูงมากเลย Benefit ที่เราจะได้รับสำหรับในการ staking นะครับผมสำหรับเหรียญ meme Game นี้ก็คือ อย่างแรกเลย Passive Reward Passive Reward ก็คือเอาไว้ staking แล้วเราจะได้เหรียญกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมอ่าแล้วก็สามารถเพิ่มรายได้นะครับผมจากเหรียญตัวนี้ก็คือเป็น M Game กลับมานั่นเองก็คือซื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็เราจะสามารถเพิ่มโอกาสที่จะได้เหรียญตัวนี้เพิ่มเติมเพิ่มเติมมาเรื่อยๆ แล้วไอ้พวกนี้เนี่ย เขาเคลมว่ามันปลอดภัยแล้วก็สามารถส่งต่อให้โดยที่ไม่ รู้ตัวตนนะครับผมก็คือเขาจะอยู่บน chain etherium นั่นเองก็คือ etherium Smart Contract แล้วเขาก็จะมี Community Growth ก็คือเราสามารถเข้าไปร่วม Community กับเขาได้ถ้าเกิดว่ามีเหรียญเจ้าตัวนี้นั่นเอง Tokenomics ผมได้พูดกันไปแล้ว เรามาดู roadmap ของเขานะผม เฟสแรกเนี่ยเขาก็จะ development แล้วก็ออก developer นั่นเองนะผมก็มี white paper มี smart contract มี soft launch เรียบร้อยอ่ะณเวลานี้ก็คือเฟสหนึ่งนั่นเองนะผมพอเฟสสองเนี่ยเขาก็จะทำการ pre-sale announce ก็คือตอนนี้ก็เพจเฟสสองก็เริ่มมาแล้วนั่นเอง ส่วนตอนนี้ก็คือเฟสสามเนี่ยกำลังที่จะถึงนี้ก็คือ Meme Games Launch นั่นเองก็คือเขาต้องปิดการขายก่อนแล้วก็เอาขึ้น เด็กซ์ นะครับผมแล้วก็ขึ้น Coin Market Cap แล้วก็ CoinGecko นั่นเองอ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นของ Meme Game ก็สามารถเข้าไปกดซื้อได้เลยตรงนี้นะครับผมแล้วที่สำคัญเลยนะครับผมก็ศึกษาก่อนที่จะลงทุนนะครับผมก็คืออันเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นเหรียญซื้อเล่นๆขำๆเพื่อสำหรับในการที่มาร่วมสนุกกันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครมองว่าเป็นการลงทุนก็ขอให้ศึกษากันดีๆก่อนละกัน เจ้าเหรียญตัวนี้เป็นยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมศึกษาให้ดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย